นะครับถ้าจะดับไฟให้ยกขึ้นแล้ว เป่าใกล้ๆ เป่าใกล้ๆนะครับ เวลาครอบแก้ว อย่าหงายแก้วแบบนี้ เพราะว่าอะไรถ้าหงายแก้วแบบนี้ปุ๊บเราเอาไฟเข้าเห็นไหม ไฟมันจะวิ่งออกมาเผาปากอยู่ดี
อืม
ไฟมันจะยังวิ่งออกมาเผาปากเราอยู่ดีพอพอเผาปากปุ๊บปากแก้วมันร้อน นะครับแก้วห้ามหงายแบบนี้ ถ้าเอาไฟเข้าไปปุ๊บเห็นไหมไฟมันวิ่งหามือเรา
อืม
นะครับให้คว่ำแก้วแล้วเผยอปากแก้วขึ้นนิดนึงเอาไฟเข้าให้สุดเอาไฟเห็นไหมครับพอไฟเข้าสุดปุ๊บไฟมันไม่ออก ไฟมันไม่ออกมา ไฟมันไม่ไม่ย้อนออกมานะพอไฟเข้าปุ๊บเอาไฟออกปุ๊บคว่ำลงทันที ไฟออกจากแก้วปุ๊บแก้วต้องคว่ำลงทันทีนี่คือเทคนิคการครอบให้เล็กนึงนะครับ เอาไฟเข้าให้สุดไฟออก
โบไม่ต้องคว่ำมากเดี๋ยว
พอไฟออกปุ๊บ
ผม
พอไฟออกปุ๊บคว่ำลงแก้วต้องคว่ำลงทันที
ไฟไหม้ผมลุกเข้าไส้
มันจะครอบประมาณสี่ครั้งห้าครั้งแก้วมันจะร้อน พอแก้วมันร้อนเราก็ดูไฟด้วยเออยังโอเคใช้ได้อยู่ ยิ่งแก้วใบใหญ่ปุ๊บแรงดูดมันจะหนักขึ้น
รู้สึกยังไง
เวลาเอาไฟออกไม่ใช่ไปอย่างนี้นะ ไอ้ข้างหลังเป็นผ้าม่านก็ไปหมดแล้วครับ
ไฟ
พอไฟออกเหลือแค่นี้พอ
ไฟ ไฟไหม้บ้าน
ไม่ต้องก้มไปดูไฟไม่ต้องก้มไปหาไฟ
ไฟไหม้บ้านอีกแล้ว
เสร็จแล้วเป่า ยกขึ้นให้สูงแล้วเป่าอย่าก้มลงไปเป่า นี่คือการทำแก้วกระพริบ
กว่า เนาะ
ค่ะ อันนี้นวดแก้เรื่องโรคปวดบ่านะคะ
บท ศีรษะบาไหล
ค่ะ
ถ้า
ร้าวลงแขน
ค่ะราชสำนักก็สัญญาณสี่ลมปลายปัตคาดสอสี่สอห้า
เราจะครอบหมด สิบห้า นาทีนะคะ
โรคลมปลายปัตคาดสัญญาณสี่และสัญญาณห้านะคะ
ค่ะ เราจะครอบแก้วทั้งหมด
เก้าใบค่ะ
เก้าใบนะคะ จุดแรกคือจุดที่หนึ่ง ซี เจ็ด
สี่เจ็ด
เอ่อ ครอบแล้วลากลงมานะคะ
แล้วก็
จุดที่สอง ครอบแล้วลาก
ค่ะ
ครอบแล้วลากลงมา อยู่ระหว่างบ่านะคะ
จุดสูงสุดของบาร์
ค่ะ จุดสูงสุดของบ่าไม่ให้มีรอยพับนะคะ
ค่ะ
ข้อที่สาม สี่ที่ห้าก็ครอบติดลงมา
ก็ประมาณทีหนึ่งอ่าอ่า
หกเจ็ด และก็แปดเก้าต้องติดกันนะคะ
แปดเก้า ต้องคู่ต้องครอบคู่
ค่ะ อันนี้ก็คือ
ทีนี้มาสังเกตนี่เราเริ่ม
พอนวดเสร็จปุ๊บสิบห้านาทีเสร็จก็
ทำการนวดบ่านวดศีรษะ
เอาออก นอนหงายนวดบ่าศีรษะก็เป็นอันเสร็จนะคะ
อืม ต้องสังเกตตอนเนี้ยตอนเนี้ยสังเกต
รักษา ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือคนไข้จะมีปัญหาในเรื่องของ บ่าเนี่ยเห็นนะ
มีสีอะไรคะ
สังเกตสีสีจะเป็นสีม่วง
ม่วงคล้ำ
ค่ะม่วงคล้ำค่ะ
อันนี้ก็มี ม่วงคล้ำเหมือนกัน
อันนี้บ่าด้วยนะ อันนี้รู้สึกสักเอ่อสักเอ่อสะบักอืม
ค่ะ
อ่าแล้ว
จะมีเรื่องของอาการปวดกล้ามเนื้อบ่าเป็นหลัก นะครับ ปวดกล้ามเนื้อบ่าเป็นหลัก แต่ถามว่าทำไมบ่าไม่ดำ อาจจะเป็นแค่มันยังมันยังไม่ได้ลามไปกินเนื้อบ่าทั้งหมด มันอาจจะยังเริ่มอยู่แค่ ซี เจ็ด
อ่าอาจจะมาตรงนี้ก็ได้เพราะ
เออ
สี่ เจ็ด มันตัวนี้
เออ
ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ มันจะยังอยู่แค่ซี
ปวดจะปวดเลย
เจ็ดที หนึ่ง ตรงนี้ แต่ถ้ากล้ามเนื้อบ่าทั้งหมดมีภาวะตึงเมื่อไหร่ ตึงตัวดึงดึงจากตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะดำหมดเลย
อืม
นะฮะ ตรงเนี้ยผมยังไม่ให้วิเคราะห์ ถ้าอันนี้ดำ นี้ดำ อันนี้ดำ อันนี้ดำถึงจะวิเคราะห์ไป
อืม
อันนี้มันดำแค่ตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตรงเนี้ยกล้ามเนื้อมันน้อย มันเป็นแผ่นกระดูก พอโดยทั่วไปตรงไหนเป็นแผ่นกระดูกมันจะดึงขึ้นมาได้ง่ายแบบนี้
อืม
อ่า อันนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ แต่ถ้าตรงเนี้ยดำถึงค่อยวิเคราะห์
คือสี่ตัวนี้ดำถึงวิเคราะห์
อืม ถ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
อืม
สะบักไม่เป็นไร แต่วันข้างหน้ามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อบ่าแน่นอน ไม่กล้ามเนื้อบ่าก็เนี่ยพวกปวดคอ อาจ
อืม
ปวดไหม
จะทำอะไร
ดูโทรศัพท์
เล่น เอ่อ ปวดสะบัก เอ่อ เหนื่อยง่าย ทำไมรู้สึกเหมือนคนเป็นหอบ ทำอะไรนิดนึงก็หอบ ทำอะไรนิดนึงก็หอบ
วิธาวิธีการเอาแก้วออกค่ะ ไล่จากวงนอก
แล้วก็ไล่กลับขึ้นมา
แล้วก็ไล่กลับขึ้นมา
อ่า มาบ่า ลูกนี้ลูกสุดท้าย
ค่ะ แล้วก็นวดศีรษะ